หลังจากนี้เราจะได้เริ่มเข้าไปถึงคำว่ามรรคภาวนาที่พวกเราจะเป็นต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ ซึ่งคำว่ามรรคภาวนาเนี่ยแน่นอนนะมันเป็นข้อปฏิบัติเพื่อถึงความพ้นทุกข์ อยากจะให้มองไปถึงการปฏิบัตินะก่อนเลยว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย มันจะปฏิบัติในรูปแบบหรือว่าร่องรอยแบบไหน ถ้าหากเรามอง ตามคำสอนตามหลักคำสอนแล้วคำว่าข้อปฏิบัติเพื่อถึงความพ้นทุกข์ ไม่ว่าความทุกข์ของเราจะเป็นแบบไหนประเภทใดๆก็ตาม จะอยู่ในคำว่าทุกข์ทั้งนั้น แล้วข้อปฏิบัติเพื่อถึงความพ้นทุกข์ นะ จะไม่มีข้อปฏิบัติอื่นใดนะนอกจากมรรคแปด เพราะฉะนั้นได้ยินคำใดๆก็ตามที่เกินมรรคแปด ขอให้เข้าใจไว้เลยว่าคำเหล่านั้นไม่ใช่ข้อปฏิบัติเพื่อถึงความพ้นทุกข์ เพราะพระพุทธเจ้ากล่าวเอาไว้แล้วว่านะ ปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อถึงความพ้นทุกข์คือมรรคแปด นะ ในคราวครั้งแรกที่พระองค์ทรงตรัสรู้ พระองค์สอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเหล่านั้นเรียนรู้ข้อปฏิบัติพยายามแสวงหาข้อปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติในข้อปฏิบัติอื่นๆมาเยอะแยะมากมายแล้ว แม้แต่พระพุทธเจ้าเองนะ ในสมัยตอนยังไม่ตรัสรู้ก็ปฏิบัติมาในหนทางอื่นเยอะแยะมากมายแล้ว อย่างน้อยๆในคราวครั้งนั้นมีหกสำนักใหญ่ๆพระองค์รับรู้รับทราบมาทุกๆสำนัก นะ แล้วพอพระองค์ตรัสรู้พระองค์จึงมาสอนปัญจวัคคีย์ใหม่ในข้อปฏิบัติเพื่อถึงความพ้นทุกข์ ที่มันจะดับทุกข์ได้จริงๆคือมรรคแปด ในคราวครั้งนั้นน่ะพระองค์สอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าไว้ ไว้ว่าสองส่วนหรือหรือว่าหนทางสองทาง ที่ไม่ควรปฏิบัติ หรือพระองค์ตัดประเด็นของการปฏิบัติว่าไม่ใช่ข้อปฏิบัติ คือการประกอบตนให้อยู่ในความทุกข์ คืออัตตกิลมัฏฐานุโยค และก็ การประกอบตนให้อยู่ในความสุข คือกามสุขาริกานุโยค สองคำนี้คืออะไรถามว่ามันคืออะไร แน่นอนในคัมภีร์หรือว่าในหลักฐาน เขาอธิบายไว้ว่า อัตตกิลมัฏฐานุโยคนั้น สำนักบางสำนัก ครูบาอาจารย์บางพวกลัทธิบางลัทธิ สอนดับทุกข์ด้วยการทรมานตนเอง อย่างเช่นนอนบนแผ่นหินนอนบนตะปู ยืนกระต่ายขาเดียวอย่างนี้นะ หรือว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะมีความเข้าใจว่าถ้าหากทรมานตนเองในสิ่งเหล่านี้แล้ว ความทุกข์จะหายไป เหมือนลัทธิยกตัวอย่างเช่นถ้าลัทธิเข้าใจว่าที่เราเกิดมาแล้วมีความทุกข์เป็นเพราะเราได้ทำบาปเอาไว้ก่อน เกิดมาจำเป็นต้องชดใช้บาปเหล่านั้นด้วยการทรมานตนเองให้ถึงที่สุดจึงจะสามารถดับทุกข์ได้อย่างเงี้ย เขาจึงสอนให้ทรมานตนเอง ลัทธิบางลัทธิ กล่าวไว้ว่าการทำอัตตกิลมัฏฐานุโยคเหล่านี้ คือการบำเพ็ญตบะอย่างยิ่ง ตบะเหล่านี้แหละจะสามารถทำให้ถึงมรรคผลนิพพานคือโมกขะคือความเกษม หรือ แดนอันเป็นสุขาวดีอะไรประมาณนี้นะที่เป็นคำอธิบายในความสุขของเขาเหล่านั้น นะในคำคำนั้น ด้วยการทรมานตนเอง นี่คือ ในชั้นของหลักฐานคัมภีร์ หรือเป็นคำกล่าวที่พระพุทธเจ้ากล่าวอ้างอิงบรรดาลัทธิเหล่านั้น ที่พยายามสอนให้ทรมานตนเอง และอีกส่วนหนึ่งคือการประกอบตนให้อยู่ในความสุข เพราะมีบางลัทธิมีบางสำนักสอนว่าการที่คนเราเนี่ยเกิดมาแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องไปประกอบตนให้อยู่ในความทุกข์ นะเกิดมาแล้วแสวงหาความสุขให้เต็มที่ เพราะอะไรเพราะบางลัทธิมองว่าเราเกิดมาแค่ชาติเดียว ก็แสวงหาความสุขกันไปเรื่อยๆนะอะไรที่เป็นความทุกข์ไม่ควรประกอบแต่แสวงหาความสุขเลยเต็มที่อย่างเงี้ย อะไรก็ตามที่เป็นสุขในโลกนี้ก็ประกอบตนให้อยู่ในความสุขเหล่านั้นแหละอย่างเงี้ย หรือบางลัทธิ มองว่า ชาติหน้ามีนะ ภพหน้ามี ประกอบตนให้อยู่ในความสุขสุขระดับฌานนี่แหละ จะสามารถเข้าถึงความเป็นสุขที่มันยิ่งขึ้นไปในชาติหน้าได้ อย่างเงี้ย จนบางลัทธิสามารถ ทำฌานทำสมาธิให้เข้าถึง สมาบัติแปดนะคือฌานที่แปดได้ประกอบตนให้อยู่ในความสุขเหล่านั้น นะ สามารถเข้าถึงความเป็นพรหมโลก นะคือเกิดเป็นพรหมอยู่บนพรหมโลกได้ นี้คือบุคคลผู้ประกอบตนอยู่ในสองส่วน นะที่เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคแล้วก็กามสุขัลลิกานุโยค แต่ พอพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้นะ พระองค์ก็มาสอนปัญญวัคคีย์ในทางส่วนสุดสองทางเนี่ยใหม่ว่า เป็นทางที่ไม่ควรเสพไม่ควรซ่องเสพไม่ควรเดินเข้าไปหา ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่า ทุกข์มีอยู่แล้ว ใช่ไหม ความทุกข์ในโลกนี้มีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องทรมานตนเองให้เพิ่มขึ้นให้ลำบากเพิ่มเติมอะไร สอง เพราะพระองค์ตรัสรู้อริยสัจสี่คือสัจจะความจริงเนี่ยสี่อย่าง คำว่าสุขไม่ได้มีอยู่ในสิ่งเหล่านั้นที่พระองค์ทรงตรัสรู้ พระองค์ตรัสรู้ว่าความจริงเนี่ยมีแต่ทุกข์เท่านั้น หนึ่งสัจจะข้อแรกคือทุกข์ สองสัจจะข้อที่สองคือเหตุแห่งทุกข์ สามสัจจะข้อที่สามคือ ความดับทุกข์ สี่สัจจะข้อที่สี่คือข้อปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ นี่คือความจริง พระองค์รู้ว่าความสุขเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริง ถ้าหากมีอยู่จริงคนเราคงเจอสุขไปแล้ว ใช่ไหมเพราะพวกเราเกิดมาเนี่ยเจอความทุกข์แล้วก็แสวงหาความสุขกัน แสวงหาขนาดไหนก็ไม่เจอแม้สมณะชีพราหมณ์พยายามปฏิบัติตนให้ถึงฌานแปด ก็ไม่สามารถเจอความสุขได้ พระองค์จึงบอกว่า กามสุขัลลิกานุโยคเนี่ยไม่ควรประกอบ ถามว่าทำไมจึงไม่ควรประกอบเพราะแสวงหาความสุขขนาดไหนก็ตามเราจะไม่เจอเพราะมันไม่ใช่สัจจะ พระองค์จึงมาสอนใหม่ว่า สองอย่างเนี่ยไม่ควรเสพ นะ ทีนี้ด้วยความที่ว่าข้อปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์มีอยู่ คือมรรคแปดนั่นเอง นะมรรคแปด ก็เริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะเนี่ย สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ นี้คือข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อถึงความพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมทีนี้ผู้ปฏิบัติธรรม เริ่มต้นตั้งแต่ปัญญวัคคีย์ทั้งห้า นะ ผู้ปฏิบัติธรรมที่ปรารถนาให้ถึงความพ้นทุกข์ จะต้องมองมรรคแปดนี้เท่านั้นและก็ปฏิบัติที่มรรคแปดนี้เท่านั้น เราจะมองเห็นเลยว่าปัญหาพื้นฐานในชีวิตประจำวันที่เราเจอเนี่ย หนึ่งถ้าขาดสัมมาทิฏฐิ นะ อาตมาใช้คำว่าความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ถ้าเราไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหานั้นอย่างถูกต้องเราจะแก้ไขปัญหานั้นไม่ได้ สองวิธีการคิด นะถ้าเราไม่ใช้กระบวนการคิดเพื่อจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้น มันก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ สามปัญหาจะต้องถูกแก้ไขด้วยการพูด ด้วยการกระทำใช่ไหม ด้วยการดำเนินชีวิต ด้วยการพยายาม ด้วยการใช้สตินะใช้สัมปชัญญะในการแก้ปัญหา ด้วยการใช้ความตั้งใจในการแก้ปัญหา นี่คือปัญหาในชีวิตประจำวันยังจำเป็นต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ ไม่ต้องกล่าวถึงสำหรับทุกข์อันเป็นความทุกข์ในวัฏฏะนี้ เราจะไม่พูดเลยเป็นไปไม่ได้ที่จะดับทุกข์ได้ เราจะไม่คิดเลยดับทุกข์ไม่ได้แน่นอน เราจะไม่กระทำ เราจะไม่ใช้สตินะเราจะไม่ใช้ความตั้งใจคือสัมมาสมาธิ เราจะไม่ใช้ความพยายามเหรอ เราจะไม่ใช้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องคือสัมมาทิฏฐิเหรอ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะดับทุกข์ได้ ขนาดทุกข์เล็กน้อยปัญหาในชีวิตประจำวันเราจะต้องใช้องค์ความรู้ ต้องใช้การพูดกันเจรจากันถึงจะแก้ปัญหาได้ใช่ไหม แล้วปัญหาอันเป็นทุกข์คือวัฏฏะสงสารเนี่ยไม่มีทาง ที่จะขาดสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมจึงจำเป็นต้องใช้มรรคแปด แล้วก็จำเป็นต้องใช้ให้ครบองค์ ทั้งแปดองค์เนี่ย ที่เป็นข้อปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ แล้วทีนี้เนื่องจากว่าบริบท ที่มันแตกต่างกันระหว่างนักบวช กับคฤหัสถ์ญาติโยม ทำให้พวกเรามองการปฏิบัติธรรมในทุกวันนี้หรือว่าในปัจจุบันนี้ แตกต่างกันไป ญาติโยมเอาข้อปฏิบัติของพระไปใช้พระเอาข้อปฏิบัติของญาติโยมไปใช้อันนี้ก็ไม่เข้ากับบริบท ในความเป็นเพศ นะ ในขณะเดียวกันญาติโยมเรา ทำหน้าที่การงานมีหน้าที่การงานที่จะต้องประกอบ นะมีอาชีพที่จะต้องทำ มีสามีมีภรรยามีครอบครัว ที่จะต้องเลี้ยงดู ในขณะที่พระ ไม่มี นักบวชไม่มีใช่ไหม บริบทที่แตกต่างกันเนี่ยจึงแตกต่างกันเอาแค่ อาชีพพระเลี้ยงชีพโดยการออกบิณฑบาต คือพูดง่ายคือว่า ไปขอทานนั่นแหละนะ ถ้าจะกล่าวคือไปขอทานเลี้ยงชีพโดยการขอ ส่วนญาติโยมขอได้ไหม ไม่ได้ ในเมื่อขอไม่ได้นะมันจึงเป็นบริบทคนละบริบทกัน แต่ในขณะเดียวกันมรรคมีองค์แปดจะต้องมีเหมือนกัน พระพุทธเจ้าสอนมรรคมีองค์แปด ในพระ สอนมรรคมีองค์แปดในโยม คือทั้งพระทั้งโยมเนี่ยใช้มรรคมีองค์แปดในการแก้ไขปัญหา ใช้มรรคมีองค์แปดในการดับทุกข์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมรรคแปดจึงเป็นข้อปฏิบัติที่เป็นกลางที่สุด สำหรับการปฏิบัติ ในการดับทุกข์ในทุกๆระดับ นะเพราะฉะนั้นให้พวกเราเชื่อมั่นว่ามรรคมีองค์แปดนี่แหละเป็นข้อปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ ส่วนบริบทที่บอกว่าแตกต่างกันแตกต่างกันยังไง อย่างเช่นพระพุทธเจ้าชี้ภิกษุว่านั่นคือเรือนว่างมั่งนี่คือโคนไม้ ถามว่าเพื่ออะไรเพื่อให้ภิกษุเนี่ย ไปนั่งสมาธิเจริญวิปัสสนา ใช่ไหม ไปภาวนาไปเดินจงกรม นะ นี่คือบริบทของความเป็นคฤหัสถ์เป็นความเป็นนักบวชนะ ทีนี้คฤหัสถ์ญาติโยมพระองค์สอนยังไง พระองค์ไม่เคยมีการบอกกล่าวแนะนำญาติโยมแม้แต่คนเดียวว่านั่นคือเรือนว่าง นี่คือโคนไม้ เพราะนั่นไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่ใช่บริบทของญาติโยม คงจะมีการสอนแค่ เรื่องของทาน เรื่องของศีล เรื่องของสวรรค์ นะ เรื่องของกามคือกามคุณ เรื่องของการออกจากกาม นะ และก็เรื่องอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่พระองค์สอนอยู่แล้วนะ มีความทุกข์จึงจำเป็นต้องให้เขาเรียกว่าให้ทาน ไม่จำเป็นต้องให้ข้าวของเครื่องใช้นี้นะทานนะ อะไรก็ตามที่เราจะสามารถให้ได้ ให้คำพูดดีๆให้กิริยาอาการดีๆอย่างเงี้ยให้ที่พักอาศัย แนะนำว่าโอ้ตรงนั้นคือร่มไม้นะเข้าไปพักผ่อนได้เข้าไปนอนได้อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการให้ อ๋อให้หนทางที่ถูกต้องทางนี้แหละนะไปแล้วจะเจอบ่อน้ำดื่มน้ำอยู่ตรงโน้นนะ ก็คือการให้เขาเรียกว่าการให้ทาน นี่คือพื้นฐานของการบรรเทาทุกข์ดับทุกข์ จนไปถึงการออกจากกาม นะ คือความทุกข์ทางใจที่เราติดยึด แล้วก็ เกาะเกี่ยวอยู่ทางใจ มีการเกาะเกี่ยวอยู่กับทรัพย์สมบัติ ห่วงหาอะไร ครอบครัว ยึดอยู่กับที่นาที่ไร่ที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ทุกข์อก หนักใจอย่างเงี้ย พระองค์ก็สอนว่าเพราะความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้แหละ ใจเราจึงเป็นทุกข์จึงเดือดร้อนอย่างเงี้ย พอเราแบกสิ่งเหล่านี้เอาไว้เงี้ยคือจิตใจเนี่ยแบกสิ่งเหล่านี้เอาไว้มันจึงเดือดร้อนมันจึงทุกข์ พระองค์ก็สอนให้ออกจากกามคือกามคุณเหล่านี้ จนสอนเรื่องอริยสัจสี่ทำให้คนผู้เป็นฆราวาสเนี่ยญาติโยมเนี่ย บรรลุธรรมขึ้นมา นี่คือบริบทของความเป็นคฤหัสถ์ญาติโยม ที่พระองค์ไม่เคยชี้เรือนว่าง ชี้โคนไม้อะไรเลย นะ แต่เพราะนะ ความเป็นบรรพชิตคือนักบวชอย่างเช่นพระเนี่ย นาก็ไม่ต้องทำค้าขายก็ไม่จำเป็นต้องไปค้าขายใช่ไหม ไม่ต้องมีออฟฟิศอย่างนี้นะไม่ต้องไปทำงานที่ออฟฟิศพระองค์จึงชี้ว่านุ่นเรือนว่างนี่โคนไม้ไปเลยอย่างนี้นะไปทำวิปัสสนา นะไปทำกรรมฐาน เพราะอะไรถามว่าเพราะอะไร เพราะปัญหาเรื่องลูก ปัญหาเรื่องสามีปัญหาเรื่องภรรยาปัญหาเรื่องครอบครัวไม่มีต่อไปแล้ว แต่แน่นอนอาจจะอาจจะมีพระบางรูปที่บอกว่าเออห่วงภรรยา อ๋อห่วงลูกใช่ไหม เอามีในสมัยพุทธกาลก็มี อ๋อห่วงที่ลาที่ไร่บวชมาแล้วแค่เจอจอบเนี่ยโอ้เงี้ย ที่บ้านทำงานยังไงหนอเราก็เคยจับจอบเนี่ยทำงาน ต้องสึกออกไปอย่างเงี้ยนะ เพื่อจะไปทำงาน ปัญหาทางใจแบบนี้มี แต่แน่นอนขออนุญาตออกมาจากบ้านแล้ว แต่ด้วยความที่ใจเนี่ยยังมีความยึดมั่นถือมั่นที่เขาเรียกว่าอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น จึงไม่สามารถคลายใจเนี่ยที่ไปยินดีในเรื่องลูกเรื่องบ้านออกได้ ทั้งทั้งที่ทางบ้านเนี่ย ตัดให้เป็นผู้ออกจากเรือนมาแล้วไม่ต้องมาห่วงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำหน้าที่ทำการทำงานเลี้ยงชีพเอง นะดูแลตัวเองไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเลี้ยงดูเราอีกต่อไป แต่ด้วยความที่ว่าอาสวะกิเลสเนี่ยมันยังมีอยู่ในจิตในใจของพระ พระองค์จึงชี้ว่านั่นเรือนว่างนี่โคนไม้ ไปประพฤติปฏิบัติทำอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นทางใจเนี่ย ให้มัน ออกไปจากใจละอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นให้ออกไป โดยไม่จำเป็นต้องไปพูดคุยอีกต่อไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปทำหน้าที่การงานไปแก้ปัญหาอ๋อธุรกิจตอนนี้ไม่ดีเลยเดี๋ยวเราจะไปทำธุรกิจก่อนเงี้ยไม่ใช่นะ เพราะเรานั้นเราออกมาแล้วใช่ไหมล่ะนี่คือปัญหาของพระ ที่มีปัญหาเฉพาะส่วนของอาสวะกิเลสเท่านั้น พระองค์จึงชี้ว่านี่คือเรือน ว่างนี่คือโคนไม้ เป็นบริบทของนักบวช นะ คือบรรพชิต มันจึงมีบริบทที่แตกต่างกันออกไป แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมรรคมีองค์แปด จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าข้อปฏิบัติเหมือนกัน นะ ไม่ว่าจะเป็นในชั้นของ คฤหัสถ์ญาติโยม นะหรือว่าในชั้นของ บรรพชิตนี่เองก็ตาม เพราะฉะนั้นมรรคภาวนา นะ จึงเป็นข้อปฏิบัติ ที่เราจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ นะ ทำให้มันได้ในบริบทของความเป็นคฤหัสถ์ญาติโยมอย่างที่พวกเรา นะพยายามประพฤติปฏิบัติอยู่นี้